ปอสั่งอะไรมาใช้ ในสัปดาห์นี้กันนะคะ ก็ เป็น กล่องพัสดุจากร้าน Kocos2U ค่ะ ปอก็สั่งของมาอยู่2ชิ้นนะคะ เพราะว่าปอเห็นว่ามันเป็นแบบว่าเป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะ ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งปอก็อยากให้เพื่อนๆมาลุ้นกับปอค่ะว่า ปอสนใจที่จะซื้ออะไรมาลองให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ก็มาตัดกล่องกันเลยนะคะ อันนี้ปอก็สั่งมาตั้งแต่วันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็วัน ปอสั่งมาตั้งแต่วันอังคารค่ะ วันนี้ก็วัน ศุกร์แล้วก็พัสดุธรรมดาก็ได้รับแล้วค่ะ ก็ เปิดกล่องแล้วนะ เขาก็จะแพ็ค มาแบบว่าบับเบิ้ลเยอะมากนะคะ ก็โอเคค่ะ ของจะได้ไม่เสียหายเนาะ แตนปอสั่ง ตัวคอนซีลเลอร์กับไฮไลท์เนื้อครีมมานะคะ ของ Bisousbisous ตื่นเต้นไหมเอ่ย เดี๋ยวปอจะรีบทำรีวิวลง Blog นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ